วันนี้ Pinja ก็จะ ถ่ายวิธีเก็บให้เบิ่งด้วยจ้ะ วิธีเก็บ นะคะ วิธีเก็บผลไม้บลูเบอร์รี่นะคะนี่ก็คือเป็นที่ตักนะคะที่ว่าแฟนคลับ แฟนคลับถามมาเนาะ มันคืออะไรนะคะมันคือที่ตักผลไม้บลูเบอร์รี่ค่ะเนาะ Pinja สีท้าที่ได้เบิ่งค่ะอาจจะไม่เห็นตัวคนนะคะเพราะว่าตั้งกล้องยากเนาะ นี่ค่ะ สมมตินี่เห็นไหมดกไหม เออ Pinja ก็เลือกมุมที่มันดกละค่ะเนี่ยแล้วก็จับอย่างนี้นะคะ ใส่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ บางทีก็ถ้าใบเยอะลูกก็จะแตกเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะลูกผลไม้กับสีเขามาอยู่ในนี่ เห็นบ่ นี่ ปีนี้บ่ดกจ้ะ ไม่ดกเลยแถมยังป่าแห้งแล้ง นะคะป่าแห้งแล้วก็ เอ่อ ฝนไม่ตกทำให้ลูกผลไม้ไม่โตนะจ๊ะ ลูกผลไม้มันจะเป็นลูกน้อยๆจ้ะบ่โตปานใดปีนี้ลูกบ่โตอีหลีจ้ะ เนาะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ ตัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไทยที่มาเก็บกับบริษัทเขาสิมีของตักอีกแบบหนึ่งจ้ะ เขาสิมีของตักแบบ ที่ว่าขูดขูดใส่ถังนะ ก็จะเคยเห็นละมั้งในคลิปทั่วไปอะเนาะ Pinja ก็มีอยู่ที่บ้านนะแต่ว่าไม่ได้เอามาตักเนาะเพราะว่า Pinja ตักขายคนละแบบค่ะ อืม แดดส่องหน้า หันหน้าใส่แดด แดดก็ร้อนร้อนจ้ะในช่วงฤดูร้อนเนาะ เออ โอ้โหกล่องสัตว์บ่พี่น้องจ้า ตั้งขากล่องก็ยากเนาะมันว่ามันเป็นดินนี่จ้ะมันเป็นหญ้า เออมันเป็นหญ้า ใครเก็บไวก็ได้ไว ใครเก็บช้าก็ได้ช้า เนาะจ้ะ แล้ว Pinja ก็สิดึงขึ้นมาอีกสิ เออ โอ้ยบางเทียก็ติดกิ่งใหม่เลยจ้ะ เออ ต้นหนึ่งนี่ก็ ถ้ามันดกมันก็หลายหน่วยอยู่จ้ะ เนาะ มันสิหลายหน่วยอยู่ ต้นหนึ่งนี่เห็นบ่ ดกอยู่เด้ล่ะ เออ แต่ว่ามัน หน่วยบ่สมบูรณ์หน่วยบ่ใหญ่ปานใดจ้ะแต่ก็เอา ลูกค้าก็หลายจ้ะ อึ๊บ นะ เป็นประมาณนี้ ใบกับเขามาเวลาเราไป สิขายได้สำหรับ Pinja เนาะลักษณะการขายของ Pinja ก็ต้องไปทำความสะอาดจ้ะเอาใบออกนะคะ เอาใบออกเอาเอาหัวขวนมันออกนะจ๊ะขวนมันออกเนาะ นี่เวลาเราตักมามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาใบออกเอาขวนมันออกเอาลูกสีเขียวๆออกค่ะอืม จะเอาลูกสีเขียวออก ทำความสะอาดจนว่าดีนั่นแหละเหมือนเราซื้อกินในห้างแหละค่ะ ทำเป๊ะแบบนั้นแหละเออ แล้วยังสิขายได้เด้อ เบิ่งการเหนียวเหนียวพี่น้อง ต้นมันเตี้ยจ้ะมันเมื่อยตรงที่ว่าเราต้อง ก้มตักนี่แหละจ้ะเนาะอืม เราต้องก้มตักเห็นไหมเนี่ย ต้นมันเตี้ยเห็นบ่ เออ แวะไทยอัน คลิปมาให้ พี่น้องคนไทยเราเห็นเนาะ คนก็บอกว่าหมักเล็บแมวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่ Pinja สิเทใส่ถังเด้อบัดนี้ อันนี้คือถังที่ว่า Pinja ตัก จริงๆถ้า Pinja บ่ได้ถ่ายคลิป Pinja ก็ตักเต็มนี่แหละค่ะ ตักเต็มไอ้แนวตักเนี่ยให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยมาเทเนาะอืม นี่ เห็นไหม ลูกบ่งามปานใดค่ะ ลูกมันเล็กเนาะอืม แต่ถ้าขายให้โรงงานเนาะคนไทยมากเขาก็ว่ามีแนวตักอีกแบบนึงก็จิตักขวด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 ใส่ถุงใส่ถุงปุ๋ยใส่ถังใหญ่ๆแล้วก็เทใส่ถุงปุ๋ยไปขายชั่งกิโลเนาะแต่ว่าการขายของ Pinja ก็คือเอาหัวขวนออกนะจ๊ะเอาขวนออกเอาลูกเขียวออกทำโอ้โห วี ไอ พี จ้ะทำขายคือเฮาขายในห้างเนี่ยจ้ะ นู่นอยู่หนุนอีกถังหนึ่งอยู่หนุนอีกถังหนึ่งสีฟ้าๆ ตักแล้วก็ว่างทิ้งไว้ว่างทิ้งไว้แล้วก็ต้องหิ้วไปใส่รถด้วยจ้ะหิ้วไปใส่รถเออ ก็หนักอยู่เด้ถังหนึ่งเต็มนี่ก็ ประมาณหกเจ็ดกิโลจ้ะ หกกิโลกว่าเกือบเจ็ดนั่นแหละเนาะสองถังก็ สิบเอ็ดสิบสองกิโลจ้ะหาบสองถังนี่กับย่างไปรถจ้ะเพราะว่ารถก็ต้องจอดไว้ข้างนอกจิทับเข้ามาในป่ากับบ่ได้เนาะ จ้ะพี่น้องจ้า เนาะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเบิ่งแน่ทุกคนเบิ่งแน่เนี่ยอู้ย นี่ถ้าว่ามันดกแบบนี้เนาะอันนี้มันดกเป็นต้นๆเด้อจ้ะ <laughs> เป็นหมองๆเนาะจ้ะนี่ถ้ามันดกแบบนี้เนาะอุ้ยตักข้าวเดียวเลยจ้ะพี่น้องกรอกกรอกกรอกนี่เต็มถังเลยเออนี่ถ้าว่ามันเป็นแบบนี้เบิดอันนั้นเนาะ Pinja สิชื่นใจอยู่มันเป็นต้นๆเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่นี่ มันเป็นต้นๆจ้ะนี่ทุกปีนี่มันจะเป็นประมาณนี้แหละมันจะเป็นดกจังซี่หลายหลายเนาะ อืมอืมมันจะเป็นจังซี่แหละแต่อันนี้มันเป็นมองเป็นมองจ้ะดกต้นหนึ่งย่างไปอีก สิบเก้าสิเจอดกต้นหนึ่ง <laughs> โอ้ยพี่น้องเออ Pinja สิเฝ้าตักเอาจ้ะมื้อนี้เนาะ ทุกคนก็นั่นแหละบรรยากาศก็สิประมาณเนี่ยจ้ะป่าหมากไม้เนาะจ้ะเนาะอืมทุกคนคะกว่าจะได้ถังหนึ่งบ่แม่นง่ายๆเด้อนี่เด้อ กว่าสิเตรียมถังหนึ่งนี่จ้ะนี่แหละค่ะถังหนึ่งที่ว่า Pinja เก็บเนาะอุ้ยก็ใช้เวลานานอ่ะเป็นชั่วโมงอ่ะทุกคน เออชั่วโมงกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าถ้ามันดกจริงๆนะ อุ้ยถ้ามันดกนะพี่น้องเอ้ยสี่สิบนาทีก็เต็มละถังหนึ่งน่ะนะอันนี้ถือว่าบ่ดกบ่ดกถ้าว่ามันดกนี่มันดำดำเต็มนี่เลยล่ะเต็มต้นนี่ล่ะจ้ะดำใส่แง่นี่ล่ะ แต่ว่า อันนี้มันนั่นเนาะจ้ะเนาะ ลักษณะของป่า ประมาณนี้แหละจ้ะป่าสนเขาปลูกป่าสนขายจ้ะข้างล่างก็จะเป็นต้นหมากไม้ ต้นหมากเบอร์รี่นี่ จะเป็นประมาณนี้ เนาะจ้ะ ป่าจังสิมีเต็มทั่วทิศแหละค่ะในฟินแลนด์จ้ะตรงใดก็มีจ้ะ อืมไปหาเก็บเอาเด้อ <laughs> จังสิแหละจ้ะ มันสุกอันนี้สุกเชื่องเต็มที่เลยเด้นี่ สุกแล้ว อืม เนี่ยค่ะถ้าเกิดมันสุกมันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ก็ต้องตักหาแต่ลูกสุกเพราะว่าเมื่อวานเอาไปโอ้เป็นลูกดิบจ้ะเห็นบ่ลูกดิบเขียวๆนี่ แต่ว่า เฮาตักแต่ลูกสุกไปมันก็ทำความสะอาดง่ายจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่ เออ นี่เริ่มสุกหลายแล้วจ้ะ นี่แหละผลไม้เบอร์รี่จ้ะเห็นหนอนบอกกระดึบกระดึบมัน แต่มันไม่ได้เจาะข้างในหรอกจ้ะไม่ได้เจาะข้างในแบบนั้นมันก็กินขอบๆมันแหละจ้ะ อืม ประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้าเนาะ เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง ถามว่าอย่างนี้ดกไหมนะคะ ก็ ก็ดกแหละค่ะ ดกอยู่เด้ มันบ่พี่น้องแต่ก็มีหมองสีดกกว่านี้อยู่จ้ะ มีหมองที่ว่าสีดกกว่านี้อยู่ เห็นป่ะจ้ะ อืม แต่ว่าหน่วยน้อยจ้ะมันจี เหมือนกับแบบว่าอยากสิโตแต่ว่าโตบ่ได้นะพุ่นนะดำปี้รี่ไปพุ่น ดำปี้เลยจ้ะ เออ โอ้ยร้อนก็ร้อนพี่น้อง เฮ้ยเมื่อย <laughs> เหนื่อยคือยังนี่ อืม ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปสั้นๆเนาะบ่ได้ดูเต็มเรื่องเต็มเล่าก็ ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องจ้าเนาะ Pinja ฝ่าวเก็บจ้ะเนาะขออนุญาตเก็บจ้ะพี่น้องอืม หน่วยมันหน่อยเนาะเฮาเก็บเอาคือเก่าแหละจ้ะ จังซี่เนาะ อืม ถือกล่องมือนึงก็เก็บให้ดูมือนึงจ้ะ จังซี่ อืม ก็บ่ได้ ว่าอัน นั่นเนาะจ้ะเนาะ อืม มันบ่น่ะ โอ้ย เวลาตัก เหยียบหอดต้นมันขึ้นมาพร้อม นี่ หน่อยๆ เต็ม